แนวข้อสอบนะครับ คัดเลือกเข้าค่ายอบรมโอลิมปิกวิชาการสอวนเคมีนะครับ เล่มนี้นะครับให้ดูปกก่อนใครหาอยู่แนะนำเล่มนี้นะครับ ปกเขียวๆเลย เล่มนี้นะครับก็จะมี ข้อสอบนะครับ แล้วก็เฉลยแนวข้อสอบนะครับ ส่วนแนวข้อสอบเนี่ยก็จะมี 3 ชุดนะครับ เฉลยก็จะมี 3 ชุดประมาณนั้นนะครับให้ดูนี่เป็นแบบนี้ครับ นะครับ ก็จะมีข้อไปข้อไปข้อไปแบบนี้นะครับ เป็นนะครับ 60 ข้อสำหรับปรนัยแล้วก็อีก 15 ข้อนะครับ เป็นอัตนัยข้อเขียนนั่นเองนะครับนี่ไล่ไปแบบนี้ ตัวหนังสือใหญ่มากนะครับ อ่านง่ายเป็นหนังสือขาวดำนะครับ นี่ประมาณนี้ ไล่ไปไล่ไป อันนี้ชุดที่1นะครับ มีกี่ข้อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้60 70มี 75 ข้อนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นเคมีชุดที่ 2 ต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นข้อสอบ ไล่ไปแบบนี้ครับ ไล่ไปไล่ไป 75 ข้อ แล้วก็ชุดที่ 3 75 ข้ออีกเช่นกัน หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ใช่แล้วครับ 75 ข้อเหมือนกัน หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะเจอเฉลยครับ เฉลยชุดที่ 1 ก่อนนะครับ ก็จะมีเป็นก้อนๆมาเลยครับ เฉลยข้อ 1 คือข้อควาย เพราะอะไรแนวคิดบลาบลาบลาแบบนี้นะครับ ไล่ไป ไล่ไป 75 ข้อนะครับ75 ข้อแล้วก็ต่อเนื่องไปนะครับ ต่อเนื่องไปแบบนี้นะครับ นี่75 ข้อเสร็จเป็นชุดที่ 2 นะครับ ไล่ไป แล้วก็ชุดที่ 3 ประมาณนี้นะครับทุกคน เพื่อนๆ ถ้าหาอยู่นะครับ ผมแนะนำเล่มนี้แหละนะครับ จัดไปในตะกร้าครับ